พรีเมียร์ลีก 2021-2022 สรุปตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกผลบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อคืน นัดที่ 4 14 กันยายน 2564 เอเวอร์ตันเปิดบ้านคว้าชัยเก็บ 3 แต้ม กราบสวัสดีครับ สวัสดีผมบ๊อบบี้ Channel ฝากกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้ Channel ด้วยนะครับ ผลบอลคู่สุดท้ายประจำสัปดาห์ที่ 4 เอเวอร์ตันเปิดบ้านพบกับเบิร์นลี่ ชนะเบิร์นลี่ไป 3-1 เอเวอร์ตันยิงรวดเดียว 3 ประตูใน 6 นาทีแซงเอาชนะเบิร์นลี่ 3-1 มีเพิ่มเป็น 10 คะแนนเท่ากับทีมนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชลซีลิเวอร์พูลในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษคืนวันจันทร์ที่ผ่านมา สรุปตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกนัดที่ 4 อันดับที่ 1 แมนยูแข่ง 4 ชนะ 3 เสมอ 1 10 แต้ม อันดับ 2 เชลซีแข่ง 4 ชนะ 3 เสมอ 1 10 แต้ม อันดับ 3 ลิเวอร์พูลแข่ง 4 ชนะ 3 เสมอ 1 10 แต้ม อันดับ 4 เอเวอร์ตันแข่ง 4 ชนะ 3 เสมอ 1 10 แต้ม อันดับ 5 แมนซิตี้แข่ง 4 ชนะ 3 แพ้ 1 9 แต้ม อันดับ 6 ไบรตันแข่ง 4 ชนะ 3 แพ้ 1 9 แต้ม อันดับ 7 สเปอร์แข่ง 4 ชนะ 3 แพ้ 1 9 แต้ม อันดับ 8 เวสต์แฮมแข่ง 4 ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 8 แต้ม อันดับ 9 เลสเตอร์แข่ง 4 ชนะ 2 แพ้ 2 6 แต้ม อันดับ 10 เบรนท์ฟอร์ดแข่ง 4 ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 1 5 แต้ม อันดับ 11 คริสตัลพาเลซแข่ง 4 ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 1 5 แต้ม อันดับ 12 แอสตันวิลล่าแข่ง 4 ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 2 4 แต้ม อันดับ 13 วูฟแฮมตันแข่ง 4 ชนะ 1 แพ้ 3 3 แต้ม อันดับ 14 เซาท์แฮมป์ตันแข่ง 4 เสมอ 3 แพ้ 1 3 แต้ม อันดับ 15 วัตฟอร์ดแข่ง 4 ชนะ 1 แพ้ 3 3 แต้ม อันดับ 16 อาร์เซนอลแข่ง 1 ขออภัยครับแข่ง 4 ชนะ 1 แพ้ 3 3 แต้ม อันดับ 17 ลีดแข่ง 4 เสมอ 2 แพ้ 2 2 แต้ม อันดับ 18 เบิร์นลี่แข่ง 4 เสมอ 1 แพ้ 3 1 แต้ม อันดับ 19 นิวคาสเซิลแข่ง 4 เสมอ 1 แพ้ 3 1 แต้ม อันดับ 20 นอริชซิตี้แข่ง 4 แพ้ 4 0 แต้มครับ